ยกที่1ครับแฟนมวยครับคู่ชิงแชมป์เวทีมวยราชดำเนินครับรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับ140 ปอนด์ครับ กางเกงแดงดำนี่ชูเจริญดาบรันสารคามครับนักชกจาก จังหวัดมหาสารคามครับเจอกับเพชรธงชัย TBM ยิมครับจากชกจากสุราษฎร์ธานีครับ
เริ่มยกที่หนึ่งครับผมชูเจริญและเพชรธงชัยครับ
วัย 23 ปีครับขณะที่ชูเจริญนี่วัย
คู่นี้เจอกัน5ยกครับผม
29 ปีครับแฟนมวยครับ ส่วนสูง เรียกว่าใกล้เคียงกันเลยครับ
นี่ครับ
ชูเจริญนี่180ครับส่วนด้านของเพชรธงชัยนี่182ครับ ดูฟอร์มการชกสักหน่อยครับ3ฟอร์มหลังของเจ้าชูเจริญครับ
ก็พอครับ
มี ชนะคะแนนครับ
เจริญฝั่ง
รังขาววอสังประภัยครับชนะคะแนนขุนหารเล็กเกียรติเจริญชัยครับ
แดงดำครับผมก็เพชรธงชัยฝั่ง
แล้วก็ แพ้คะแนนครับทางด้านของกัปตันเพชรยินดีคาเดมี่ครับ แต่ว่าอกหักจากรายการทัวร์นาเมนต์มาทั้งคู่ครับชิงเงินรางวัล3 ล้านบาทนี่ก็ เรียกได้ว่า ชูเจริญนี่ไปพลาดท่าครับแพ้ให้กับทางด้านกัปตันครับ แต่ขณะที่ทางด้านของเจ้า เพชรธงชัยที่ไปพลาดท่าให้กับ1ล้านเล็กครับ ฟอร์มหลังของเพชรธงชัยครับ มีแพ้คะแนน ทางด้านของ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ มี
การ
ชนะคะแนนสกุลชัยเล็กครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนศิวกร
เร่งยกครับ
พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
แล้ว
ไปชมเกมบนเวทีครับแฟนมวยครับจบแบบไหนอย่างไรครับคู่ชิงแชมป์140 ปอนด์เวทีมวยราชดำเนินครับ
นี้ให้คะแนนทุกยกนะครับ ยกที่9
โอ้ย หมดยกที่1ครับจะดูคะแนนครับแฟนมวยครับ คะแนนยกแรกครับตามนี้ครับแฟนมวยครับเพชรธงชัยชนะไป3เสียงครับ10-9ครับ ครับลุยต่อยกที่2ครับแฟนมวยครับ ดูเกมเป็นอย่างไรครับติดตามบนเวทีเลยครับ ไอ้ โอ้ย โอ้ย วันนี้กองเชียร์ของเพชรธงชัยมากันเยอะเลยครับ รูปเกมนี้ก็ ชูเจริญครับยกแรกคะแนนเป็นรองครับต้องเร่งครับยก2ครับ แต่ว่าไปทั้งคู่นี่ก็ต่อยรายการทัวร์นาเมนต์ก็ถูกวางไว้ว่าจะเป็นคู่ที่มีโอกาสนะครับ ถ้าดูกันไปถึงรอบชิงแต่ก็ฝันสลายทั้งคู่ครับ พลาดโอกาสลุ้น3 ล้านบาทครับ ซึ่งจำกันได้นี่ตัดเชือกครับ1 ล้านเล็กเจอกับทางด้านของเพชรธงชัยครับไฟนั้นนี่หลายคนก็ชี้ไปที่เพชรธงชัยครับแต่พอต่อยจริงวันนั้นถูกนับกับเพชรธงชัย เลยพลิกพ่ายไปชนิดที่ พลิกล็อกเลยครับ แล้วก็เป็น1 ล้านเล็กครับเข้าไปชิงกับทางด้านของกัปปิตันแล้วสุดท้ายก็กัปปิตันเป็นแชมป์ไปครับในรายการทัวร์นาเมนต์ โอ้นี้มานิ่งเหลือเกินครับ หมดยกที่2ครับเดี๋ยวรอลุ้นคะแนนครับ คะแนนยก2ครับก็ยังคงเป็นเจ้าเพชรธงชัยครับชนะไป19-3 เสียงครับ ยก3ไม่เชื่อว่าชูเจริญน่าจะเครื่องร้อนขึ้นกว่าเดิมเลยครับ ลุยต่อครับยกที่3ครับ ชูเจริญต้องเร่งแล้วครับถ้ายังอยากจะมีลุ้นครับ เข็มขัดแชมป์รุ่น140 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินครับ 2ยกคะแนนแพ้ครับ ยก3อย่างน้อยต้องตีตื้นมาให้ได้ครับขุนเข่าเมืองมหาครับกระดูกปัดตีเข้าขวาไปยัดเข้าขวาอีกเดี๋ยว เกมเต็มๆบนเวทีครับแฟนมวยครับ
ก็เพนไป แข้งซ้ายดักได้สวยครับ
ต่อยไปยังมั่นใจครับเพชรธงชัยครับวันนี้นี่แกมานิ่งจริงๆครับ ตั้งรับจังหวะที่จะเข้ามาจับในตีครับ คอยบังคอยขวางครับนี่ครับ จับได้ไม่ถนัดก็ตีไม่ได้ครับชูเจริญครับ
ครับปั๊มไหวไหม เร่งครับ 20 วิครับ
เอาครับกรรมการเตือนแล้วครับแบบนี้ครับเพชรธงชัยครับถอยเยอะจนเกินไปครับ หมดยกที่ 3ครับ เราดูคะแนนครับ มาครับยก3คะแนนมาเป็นของทางด้านของชูเจริญบ้างครับ10-9ครับ คะแนนรวม3ยกตอนนี้ก็ไล่มาแล้วครับ28-29ครับ ไปลุ้นต่อครับยก4ครับ คะแนนก็เรียกว่าใกล้เคียงครับโอ้แม่ เชื่อว่าชูเจริญน่าจะต้องเปิดเกมเร็วขึ้นกว่าเดิมครับถ้าเกิดว่าชนะกลับมาได้ยกนี้เนี่ยยก5ต้องมาชิงดำครับ
เจริญ
น่าจะสนุกครับ แต่สิ่งหนึ่งต้องยอมรับว่าวันนี้นี่เพชรธงชัยแกมานิ่งครับ วางแผนแก้เกมจังหวะบุกของชูเจริญครับทำได้ดีเลยครับ
ยกนี้แดงยังต่อยไม่ เยอะ ต่างชาติอาจจะดูยากนิดนึงครับอาจไม่เข้าใจเกมเก่าของไทย ต่อยเยอะอาจจะโดนตัวได้ครับผมไม่ต้อง
โอ้ย
ไล่เข้าทำลูก
แบบนี้มีโอกาสครับมีโอกาสที่จะตีตื้นมาครับชูเจริญครับ แต่ว่าต้องทำให้ได้ ชุดสวยๆอีกสักชุด2ชุดครับตี
เจริญได้ยกนี้เนี่ยเสมอ บอกว่าฝรั่งไม่เข้าใจ ได้ยินเสียงคนไทยตีแต่ ผมจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย เอ้ย แม่แบบนี้น่าลุ้นครับมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคะแนนยกนี้เนี่ยจะมาที่ชูเจริญครับเดี๋ยวรอลุ้นครับ มาแล้วครับคะแนนครับ เขาบอกว่า4ยกผ่านไปได้คะแนนเท่ากันหมดเลยครับ38 38ครับ ตัดสินกันที่ยกที่5ยกสุดท้ายชิงดำแล้วก็เป็นคู่ที่ชิงแชมป์ด้วยครับแฟนมวยครับโอ้โห ได้ลุ้นกันจนหยดสุดท้ายจริงๆครับแฟนมวยครับคะแนนนี่4ยกผ่านไป2ยกแรกเป็นเพชรธงชัยครับแล้วก็ยก3ยก4นี่เป็นทางด้านของชูเจริญครับ ไล่มาบ้างครับทำให้ต้องมาตัดสินกันที่ยกที่5ยก สุดท้ายนี่แหละครับ เป็นการชิงแชมป์รุ่น
ได้บ้างครับ
ซูเปอร์ไลท์เวทครับ140 ปอนด์ครับไปทีมมวยราชดำเนินครับ ไปจะคว้าแชมป์ไปครับ เปลี่ยนเกมครับยก5นี่กลายเป็นว่าชูเจริญมาเป็นฝ่ายคุมเกมบ้างครับ ตัดขวาซ้ายไปครับ จะมีคน
กลายเป็นยกเต้นหรือเปล่า
ทำได้เข้าตาเอาอย่านะฮะ
ยกเต้นนี่ลำบากเลยนะครับ
อย่านะครับอย่าเต้นนะครับโอ้โหนี่เอาละครับ เอาหน่อยครับนี่ฮะ โอ
เนี่ยครับกลายเป็นว่ามั่นใจ้ทั้งคู่ทั้งที่มีคะแนนบอกนะครับ
แบบนี้แล้ว แม่แบบ มันก็ ลำบากนะครับลำบากกรรมการครับว่าจะให้ใครครับก็ไม่ค่อยจะต่อยในกรรมการต้องเตือนทั้งคู่ครับว่า ต้องชกกันครับ
ไม่มี ทั้งที่ ยกนี้ต้องเร่งทำกันทั้งคู่นะครับกลายเป็นว่าไม่
ตอนนี้ผมยังมองไม่ออกครับแฟนมวยครับว่า ใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะทุกอย่างมันใกล้เคียงกันหมดเลยครับ เข้าในก็ไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับ แต่ที่ชัดเจนคือทั้งคู่ที่ต่างชูมือครับ
เซียนบีมบอกว่าหลายทั้งที่คะแนนเท่ากันแต่ไม่มีใครเร่งมือ
ตีเอาครับแข้งนี้ชัดเจนครับ
นะครับได้ลูกนี้
เอาครับแข้งนี้ชูเจริญมองเห็นครับเตะเข้ากว่าครับ
ชูมือ อะไรครับเนี่ยโอ้
เพชรธงชัยแกเสริงแล้วครับ
โห
โอ้โหกลายเป็นเต้นงานบุญบั้งไฟไปซะแล้วครับ
กลายเป็นมวยเต้นไปซะแล
โอ้
ว
เอาครับ แต่แข้งขวาเมื่อสักครู่นี้ของชูเจริญครับติดตาครับ
ไม่น่าเชื่อ ตัดคะแนนทั้งคู่ครับ
กรรมการครับ ตัดไปก็เท่านั้นแหละครับ
ตัดไปก็เท่านั้นครับเพราะคะแนนเท่ากัน
ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยโดนตัดไปทั้งคู่กันลดไปคนละ1แต้มครับ เอาหน่อยครับ ตีให้ชัดเจนเลยครับกรรมการจะได้
ต้องดูเดือดสิครับ
ตัดสินง่ายกว่านี้ครับเอาครับ ดีครับกรรมการชูกำปั้นต้องอย่างนี้ครับ ชูเจริญ โดนแข้งขวาโดนโอ้โดนติดเตะไปติดครับก็อยากมาจับในเด้งตีเข่าซ้าย เพชรธงชัยหมุนมายัดเข่าไว้ก็ไม่ชัดเจนครับ เอาครับตอนนี้เหลืออีก10 วินาทีสุดท้ายครับแฟนมวยครับ โค้งสุดท้ายเราต้องวัดใจกรรมการแหละครับว่าจะออกมาแบบไหนอย่างไรครับ ชุดนี้ใครได้เข้าตากรรมการ โอ้หมดยกที่5สุดท้ายครับ เดี๋ยวมารอลุ้นครับแชมป์รุ่น140 ปอนด์จะเป็นของใครครับแฟนมวยครับ แชมป์เป็นใคร
แชมป์จะเป็น
เพชรธงชัย TBM ยิมครับโอ้โห คว้าแชมป์รุ่น140 ปอนด์ครับ รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทครับเพชรธงชัย TBM ยิมครับจากสุราษฎร์ธานีครับ ต้องอกหักซ้ำสองครับทางด้านของชูเจริญดาบรันสารคามครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องชายครับ สู้ต่อไปครับแสดงความยินดีกับแชมป์คนใหม่ครับเพชรธงชัยด้วยครับ ประมาณนี้ครับศึก RWS ครับเสาร์ที่ 16 ธันวาคมครับฝากด้วยครับทุกวันเสาร์ครับ ทางช่อง Workpoint แล้วก็เวทีมวยราชดำเนินครับแฟนมวยครับ ผมแมตตี้บีมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ